อ่า วันนี้แอดมินจะพามาดูวิธีการปอกทุเรียนที่ถูกต้องนะคะ
นี่นะครับ อันแรกเลยก็คือสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือถุงมือนะครับ ใส่ด้านเดียวก็พอละกับมีดนะครับ
มาดูวิธีการว่าทุเรียนสุกเป็นยังไงนะคะ
อ่านี่นะครับ ดูนะครับ ถ้า ทุเรียนที่มันมันสุกเนี่ยครับ สุกพอที่จะกินได้ก็คือเขาเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในนะครับ ก็มาดูก่อนนะครับเคาะเอาเอาด้ามมีดนะครับเคาะดูนะครับ นะครับ อ๋ออันนี้ได้ที่แล้วนะครับ ถ้าถ้าถ้าเราฟังเสียงก็จะเห็นว่าเสียง มันมัน มันเกิดช่องว่างระหว่างเปลือกกับเนื้อนะครับ มันดังเห็นไหมครับ ดังแบบนี้ครับ เสียงเสียงมันไม่แน่นนะครับ ได้ก็คือสุกทุก ทุกพูแล้วนะครับ อ่านะครับ เริ่มต้นก็คือ ตัดก้านมันออกก่อนนะครับตัดออกมา แล้วก็มาดูข้างหลังนะครับ เนี่ยครับ ตัดก้นแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีช่องแยกนะครับ ช่องแยกของนี่ครับนี่ เราก็กรีดตามช่องแยกของมันเลยนะครับ เห็นไหมครับว่ามันง่ายมากนะครับ พอจะเราเจอรอยแยกแล้วนะครับ เอามีดแงะแงะแงะตามรอยแยกนะครับ เราก็สามารถที่จะ แยกมันออกมาเป็น เป็นชิ้นเป็นชิ้นก่อนนะครับ นี่ครับ ต่อไป นะครับ ก็จะเป็นทรงนี้